สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ จากอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงรายกันนะคะ คือข้อมูลที่ได้มาเนี่ยจะพาเราไปสำรวจธุรกิจชุมชนสองแห่ง ที่แบบว่าดูเผินๆแล้วอาจจะรู้สึกว่าต่างกันคนละขั้วเลยค่ะ แห่งหนึ่งคือตลาดปลาที่คึกคักสุดๆ ริมแม่น้ำปิงเลยนะ ส่วนอีกแห่งเป็นกลุ่มทอผ้าบนดอย ที่มีเคล็ดลับพิเศษคือการใช้หินมาย้อมสีผ้าค่ะ
ใช่ครับ ฟังดูแล้วเหมือนมาจากคนละโลกเลยนะ เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับน้ำกับปลา อีกเรื่องเกี่ยวกับดินกับหิน
นั่นน่ะสิคะคำถามตั้งต้นของเราวันนี้เลยก็คือสองเรื่องราวที่ดูไม่เกี่ยวข้องกันเลยเนี่ย มันมีหัวใจดวงเดียวกันซ่อนอยู่หรือเปล่า แล้วไอ้หัวใจที่ว่ามันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะ มาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ เรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันก่อนเลย กับตลาดปลาสดแม่น้ำปิงฝายวังปาน หรือที่คนแถวนั้นเขาเรียกกันง่าย ๆ ว่าตลาดปลาบ้านท่าหลุก ข้อมูลบอกว่าที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายปลาแม่น้ำปิงที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอจอมทองเลยนะคะ
แล้วจุดที่ทำให้ตลาดนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ คือคือทำเลที่ตั้งของมัน
อ๋อ ยังไงเหรอคะ
มันไม่ได้อยู่แค่ในอำเภอจอมทองอย่างเดียวนะครับ แต่มันตั้งอยู่แบบคร่อมสองฝั่งแม่น้ำปิงเลย
โห คล่อมสองฝั่งเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ฝั่งหนึ่งคือจอมทองของเชียงใหม่ อีกฝั่งคืออำเภอเวียงหนองล่องของจังหวัดลำพูน โดยมีตัวเชื่อมสำคัญก็คือฝายวังป่านี่แหละครับ
พอพูดถึงฝายวังปาน ตอนแรกดิฉันก็นึกภาพแค่ที่กั้นน้ำธรรมดาธรรมดานะคะ แต่จากข้อมูลที่อ่านดูมันเหมือนเป็นมากกว่านั้นเยอะเลย เหมือนเป็นสะพานที่เชื่อมชีวิตคนสองฝั่งแม่น้ำเข้าไว้ด้วยกัน
ภาพนั้นชัดเจนมากครับ เราต้องมองว่าฝายในบริบทนี้เป็นเหมือนสี่แยกกลางลำน้ำเลย
สี่แยกกลางลำน้ำ
ครับ ในสมัยก่อนที่การเดินทางข้ามแม่น้ำยังไม่สะดวกสบาย พอมีโครงสร้างที่ทำให้คนข้ามไปมาหาสู่กันได้ง่ายขึ้น การค้าขายมันก็เกิดตามมาโดยธรรมชาติ จากที่เคยเป็นแค่จุดชะลอน้ำมันเลยค่อยๆ พัฒนาจนกลายเป็นแลนด์มาร์คทางเศรษฐกิจและสังคมของพื้นที่ไปเลย
เข้าใจเลยค่ะ มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สร้างโอกาสขึ้นมาจริง ๆ แล้วพอคนมารวมตัวกันก็ต้องมีของซื้อของขาย พระเอกของที่นี่ก็แน่นอนว่าเป็นปลาแม่น้ำสดๆ แต่ที่ดิฉันว่าน่าสนใจคือ เขาไม่ได้หยุดแค่การขายปลาสดไงคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะถ้าขายแต่ของสดอย่างเดียว มันจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลา ความเน่าเสียง่าย แต่ที่นี่เขาต่อยอดไปอีกขั้น คือการแปรรูป ซึ่งเป็นการเพิ่มมูลค่าที่ฉลาดมาก
ใช่เลยค่ะ ในข้อมูลนี่ list มาเพียบเลย ทั้งปลาแห้ง ปลาส้ม แหนมปลา กลายเป็นของฝากขึ้นชื่อไปเลย การแปรรูปนี่มันเปลี่ยนเกมไปเลยใช่ไหมคะ จากแค่ของกินประจำวันกลายเป็นของฝากที่คนจากที่อื่นตั้งใจมาซื้อ
ๆ ถูกต้องครับ มันคือการเปลี่ยนสถานะของสินค้า จากของสดที่ใครๆ ก็มี กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเอกลักษณ์ที่คนต้องมาซื้อที่นี่ แถมยังช่วยยืดอายุการเก็บรักษา สร้างรายได้หมุนเวียนให้กลุ่มแม่บ้านหรือคนที่รับปลาไปแปรรูปต่ออีกทอดหนึ่งด้วย มันคือการสร้างงานในชุมชนที่เห็นผลชัดเจนมากเลยครับ
แล้วพอตลาดมันเริ่มดัง คนไม่ได้มาแค่ซื้อปลาแล้วกลับ แต่เริ่มมาเที่ยว มาเดินเล่น บรรยากาศมันก็เลยเปลี่ยนไปอีก step หนึ่ง ที่นี่เลยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวิถีชีวิตชุมชนริมน้ำไปเลย ตรงนี้แหละค่ะที่ดิฉันว่าน่าสนใจ พอมีนักท่องเที่ยวเข้ามา ระบบนิเวศของธุรกิจมันก็ขยายตัวตามทันทีเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ มันคือการเปลี่ยนจากการขายสินค้า ไปสู่การขายประสบการณ์
อ๋อ
ซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจท่องเที่ยวชุมชนยุคใหม่เลย คนไม่ได้มาเพื่อซื้อปลา แต่มาเพื่อซึมซับบรรยากาศริมน้ำ มาเห็นวิถีชีวิตจริง ๆ และที่สำคัญคือมาชิม
โอ้โห พอพูดถึงเรื่องชิมนี่ แค่ดิฉันอ่านชื่อร้านกับเมนูในข้อมูลก็น้ำลายสอแล้วค่ะ <laughs> อย่างร้านลาบปลาจอมทองครัวแม่จินดานี่ ชื่อก็บอกเลยว่าเมนูเด็ดคือลาบปลา กับอีกอย่างคือต้มยำไข่ปลา แค่นึกภาพร้านอาหารริมน้ำบรรยากาศดีๆ แล้วได้กินเมนูแซ่บๆ แบบนี้ก็ฟินแล้วค่ะ
การมีร้านอาหารชื่อดังแบบนี้ มันทำหน้าที่เป็นเหมือนแม่เหล็กที่ทรงพลังมากนะครับ มันดึงดูดคนที่ไม่ใช่แค่จะมาซื้อปลา แต่เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวสายกินโดยเฉพาะให้เข้ามาในพื้นที่ แล้วพอคนมาเยอะขึ้น ชื่อเสียงของตลาดมันก็ยิ่งกระจายไปในวงกว้างขึ้นไปอีก
ยังไม่หมดนะคะ ยังมีร้านส้มปากอีกร้านที่บรรยากาศดีริมน้ำเหมือนกัน เน้นเมนูปลาสดๆ อย่างปลาจุ่ม ปลาทอด แล้วก็มีร้านสำหรับสายซื้อของฝากโดยเฉพาะเลย คือร้านยายคำปันของฝากจากฝายวังปาน ที่เน้นขายปลาซ่องกับปลาแห้ง ที่ฉันสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ ร้านอาหารกับร้านขายของฝากพวกนี้ เขารับวัตถุดิบจากชาวประมงในตลาดโดยตรงเลยหรือเปล่าคะ มันเป็นระบบที่เชื่อมโยงกันหมดเลยไหม
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็คือใช่เลย นี่คือสิ่งที่ทำให้ระบบนิเวศทางเศรษฐกิจของที่นี่มันสมบูรณ์และแข็งแรง ถ้าเราลองเชื่อมโยงภาพทั้งหมดเข้าด้วยกันนะ มันจะเริ่มจากชาวประมงจับปลาขึ้นจากแม่น้ำปิง ส่งต่อให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาด บางส่วนถูกขายเป็นปลาสด บางส่วนถูกส่งต่อไปยังกลุ่มแปรรูปทำปลาส้ม ปลาแห้ง และท้ายที่สุด วัตถุดิบทั้งหมดทั้งสดและแปรรูป ก็ถูกส่งต่อไปยังร้านอาหารที่รังสรรค์เป็นเมนูเด็ดเสิร์ฟให้นักท่องเที่ยว มันคือห่วงโซ่คุณค่าที่แทบทุกขั้นตอนเกิดขึ้นและสร้างรายได้หมุนเวียนอยู่ภายในชุมชนเลยครับ
เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ จากปลาในแม่น้ำตัวหนึ่ง มันไม่ได้เป็นแค่ปลาอีกต่อไป แต่กลายเป็นทั้งอาหารมื้ออร่อย เป็นของฝากที่มีเรื่องราว และเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้คนแทบจะทั้งชุมชนเลย มันไม่ใช่การขายปลา แต่เป็นการขายเรื่องราวทั้งหมดของแม่น้ำปิงณจุดนั้น
ประเด็นเรื่องขายเรื่องราวนี่แหละครับ คือหัวใจ เพราะมันคือสิ่งที่ยกระดับจากสินค้าโภคภัณฑ์ ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีแบรนด์ ปลาที่ไหนก็มีขาย แต่ปลาจากฝายวังปานที่มีเรื่องราวของชุมชนสองฝั่งแม่น้ำ มีวิถีชีวิต มีร้านอาหารอร่อยๆรองรับ มันมีที่นี่ที่เดียว
เป็นภาพที่น่าทึ่งมากค่ะ จากทรัพยากรในน้ำสามารถสร้างเศรษฐกิจขึ้นมาได้ทั้งระบบเลย แล้วทีนี้ข้อมูลชุดที่สองที่เรามี มันจะพาเราย้ายจากเรื่องราวในน้ำขึ้นไปสู่เรื่องราวของดินและหินบนดอย ซึ่งก็มีเรื่องราวการสร้างมูลค่าจากสิ่งที่มีอยู่ได้น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยค่ะ กับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ชื่อว่าผ้าฝ้ายเชิงดอย
และสิ่งที่น่าสนใจคือ เราจะเห็นหลักการเดียวกันทำงานอยู่ แต่ในบริบทที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ
กลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอยนี่ตั้งอยู่ที่บ้านเชิงดอย ตำบลสบเตี๊ยะ เป็นกลุ่มที่ข้อมูลบอกว่าสืบทอดการทอผ้าฝ้ายแบบล้านนามานานกว่า ห้าสิบ ปีแล้ว แค่เรื่องระยะเวลาก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
คำว่าสืบทอดในที่นี้มีความหมายลึกซึ้งมากนะครับ มันไม่ใช่แค่การสืบทอดเทคนิคการทอผ้าด้วยกี่กระตุก หรือการย้อมสีธรรมชาติ แต่มันคือการส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรม จิตวิญญาณ และความผูกพันกับผืนผ้าจากรุ่นสู่รุ่น ซึ่งสิ่งนี้เป็นสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินไม่ได้เลย
และจุดที่ทำให้ผ้าฝ้ายเชิงดอยแตกต่างและมีเอกลักษณ์แบบสุดๆ จนดิฉันต้องอ่านซ้ำสองรอบเลยก็คือ วัตถุดิบที่เขาเอามาใช้ย้อมสีผ้านี่แหละค่ะ เขาใช้หินโมคลาน ซึ่งเป็นหินจากดอยโมคลานในพื้นที่ เอามาเป็นวัตถุดิบหลักในการย้อมสี
น่าทึ่งมากครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่อยู่รอบตัวจริง ๆ
ในข้อมูลมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า หินโมคลานเนี่ยเป็นหินตะกอนชนิดหนึ่งที่มีแร่เหล็กปนอยู่สูง พอเอามาผ่านกระบวนการสกัดแบบโบราณ มันเลยให้สีที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยคือ โทนสีน้ำตาลแดงไปจนถึงสีส้มอิฐ ซึ่งเป็นสีที่หาไม่ได้จากสีย้อมเคมีทั่วไป ดิฉันทึ่งมากเลยนะ คือใครจะไปคิดว่าหินก้อนหนึ่งจะเอามาย้อมผ้าได้ ในข้อมูลมีบอกไหมคะว่าเขาค้นพบเรื่องนี้ได้ยังไง มันต้องมีเรื่องราวเบื้องหลังแน่ๆ
นั่นเป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และมันคือหัวใจของนวัตกรรมชุมชนเลยนะ คือข้อมูลได้ระบุชื่อคนแรกที่ค้นพบแบบเป๊ะๆ แต่มันสะท้อนกระบวนการลองผิดลองถูกของชาวบ้าน ที่เกิดจากการสังเกตธรรมชาติอย่างใกล้ชิด
อ๋อ
เขาอาจจะสังเกตเห็นว่า หินบางชนิด พอโดนน้ำฝนชะแล้ว มันให้สีที่ไหลซึมติดไปกับดิน หรือเวลาเอาไปใช้ก่อเตาไฟแล้ว มันให้สีที่แตกต่างออกไป จากการสังเกตเล็ก ๆ น้อยๆแบบนี้ เขาเลยเริ่มนำมาทดลองทุบ บดตำแล้วเอาไปต้มกับเส้นฝ้าย จนค่อยๆ กลายเป็นสูตรเฉพาะที่สืบทอดกันมา นี่ไม่ใช่การค้นพบแบบยูเรกาในครั้งเดียวนะ แต่เป็นองค์ความรู้ที่ค่อยๆ สั่งสมและพัฒนาต่อยอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ มันคือภูมิปัญญาที่เกิดจากการใช้ชีวิตคลุกคลีอยู่กับธรรมชาติจริง ๆ แต่ในแง่ธุรกิจล่ะคะ การใช้หินมาย้อมผ้าแบบนี้ มันสู้สีย้อมเคมีได้เหรอคะ ในเรื่องของต้นทุน ความเร็วหรือความหลากหลายของสีที่ทำได้ มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างไหมคะ
เป็นอีกคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ ถ้าเรามองในมุมอุตสาหกรรม คำตอบคือ สู้ไม่ได้เลยครับ
อ้าวแล้วคะ
สีย้อมจากหินมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่า ใช้เวลานานกว่า และให้เฉดสีที่จำกัดกว่าสีย้อมเคมีมหาศาล แต่พวกเขาไม่ได้คิดจะลงไปแข่งขันในสนามนั้นตั้งแต่แรก
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ น่าสนใจมากค่ะ
คือเขาไม่ได้ขายสีครับ เขาขายเรื่องราวและความเป็นหนึ่งเดียว กลุ่มลูกค้าของเขาไม่ใช่คนที่มองหาเสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดราคาถูก แต่เป็นกลุ่มที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่มีเรื่องเล่า มีที่มาที่ไป ใส่ใจสิ่งแวดล้อม และให้คุณค่ากับงานฝีมือ
อ๋อ
นี่คือการสร้างตลาดของตัวเองขึ้นมาเป็นตลาดเฉพาะกลุ่ม ที่สีย้อมเคมีไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้ในมิตินี้เลย เพราะคุณไม่สามารถสร้างเรื่องราวของสีจากดินและหินแห่งดอยมกขลาน ด้วยสารเคมีในโรงงานได้
สุดยอดเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจุดที่อาจจะดูเหมือนเป็นข้อด้อย ให้กลายเป็นจุดแข็งที่ไม่เหมือนใคร พอมีเรื่องราวที่แข็งแกร่งแบบนี้ ผลิตภัณฑ์ที่ออกมามันก็เลยน่าสนใจตามไปด้วย ในข้อมูลบอกว่าเขามีสินค้าหลากหลายมาก ตั้งแต่ผ้าผืน เสื้อผ้าสำเร็จรูป ไปจนถึงของใช้ต่างๆ ซึ่งทุกชิ้นก็จะมีกลิ่นอายล้านนากับสีสันที่เป็นเอกลักษณ์นี้อยู่
ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาที่เราซื้อเสื้อสักตัวจากที่นี่ เราไม่ได้แค่ซื้อเสื้อ แต่เรากำลังซื้อส่วนหนึ่งของดอยมกขลานกลับบ้านไปด้วย
จริงด้วย
เรากำลังสนับสนุนภูมิปัญญาที่สืบทอดมา ห้าสิบ ปี นี่คือมูลค่าที่ซ่อนอยู่ในผืนผ้า ซึ่งมากกว่าราคาที่ติดอยู่บนป้าย และมันทำให้ผู้บริโภครู้สึกผูกพันกับผลิตภัณฑ์มากขึ้นด้วย
ที่น่าสนใจอีกอย่างคือแม้ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากภูมิปัญญาดั้งเดิม แต่เขาก็ปรับตัวเข้ากับยุคสมัยใหม่ได้ดีมากเลยนะคะ ในข้อมูลบอกว่าถ้าใครสนใจสามารถติดต่อหรือเข้าไปดูสินค้าได้ที่ Facebook Page ของกลุ่มได้โดยตรงเลย แสดงว่าเขาไม่ได้ปิดตัวเองอยู่แค่ในชุมชน
ใช่ครับ นี่คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่าง รากเหง้ากับการเข้าถึงในยุคปัจจุบัน เขาใช้เครื่องมือสมัยใหม่ เพื่อสื่อสารเรื่องราวดั้งเดิมของตัวเองออกไปให้คนวงกว้างได้รับรู้ ซึ่งมันสำคัญมากสำหรับการอยู่รอดของธุรกิจชุมชนในโลกดิจิตอล
เอาละค่ะ ตอนนี้เราได้เจาะลึกทั้งเรื่องราวจากริมน้ำปิง และเรื่องราวจากบนดอยในอำเภอจอมทองแล้ว กลับมาที่คำถามตั้งต้นของเรา ทั้งตลาดปลาฝายวังปานและกลุ่มทอผ้าฝ้ายเชิงดอยสองเรื่องที่ดูต่างกันสุดขั้วนี้ มันมีหัวใจดวงเดียวกันซ่อนอยู่จริง ๆ หรือเปล่าคะ
มีอย่างชัดเจนมากครับ และหัวใจดวงนั้นก็คือ การหยิบเอาศักยภาพที่เป็นเอกลักษณ์ที่สุดของท้องถิ่น มาสร้างให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งสองแห่งเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าของดีของตัวเองคืออะไร แล้วนำสิ่งนั้นมาเป็นจุดขายที่แข็งแกร่งที่สุด
พอจะขยายความให้เห็นภาพเปรียบเทียบกันได้ไหมคะ
ได้เลยครับ มาดูกรณีตลาดปลาบ้านท่าหลุกก่อน ของดีของเขาคืออะไร คือ หนึ่ง ทำเลที่ตั้งริมแม่น้ำที่เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างสองจังหวัด และ สอง คือความอุดมสมบูรณ์ของปลา เขาไม่ได้พยายามจะสร้างห้างสรรพสินค้าหรือทำอย่างอื่น แต่เขาดึงเอาจุดแข็งเรื่องปลาและสายน้ำออกมาให้เด่นชัดที่สุด แล้วสร้างระบบนิเวศทางเศรษฐกิจทั้งหมดขึ้นมารอบๆทรัพยากรนั้น
ในขณะที่กลุ่มผ้าฝ้ายเชิงดอย ของดีของเขาก็คือ มรดกทางวัฒนธรรมการทอผ้าที่สืบทอดกันมากว่า ห้าสิบ ปี มาผสมผสานกับทรัพยากรธรณีวิทยาที่ไม่เหมือนใคร อย่างหินโมคคลาน เพื่อสร้างความแตกต่างที่ไม่มีใครในโลกสามารถลอกเลียนแบบได้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ทั้งสองแห่งพิสูจน์ให้เราเห็นว่าธุรกิจชุมชนที่ประสบความสำเร็จและยั่งยืน ไม่ได้มาจากการพยายามลอกเลียนแบบโมเดลความสำเร็จของคนอื่น แต่มาจากการหันกลับมามองตัวเองอย่างลึกซึ้งทำความเข้าใจและภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นปลาในแม่น้ำหรือหินธรรมดาธรรมดาบนภูเขา ทั้งหมดล้วนเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาลได้ ถ้ารู้จักวิธีที่จะหยิบมันขึ้นมานำเสนอ และสร้างสรรค์เรื่องราวให้กับมัน
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ สรุปได้ว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ คือพลังของการมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่รอบตัว การสร้างมูลค่าจากทรัพยากรท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างปลาในแม่น้ำหรือจะเป็นมรดกทางวัฒนธรรม บวกกับทรัพยากรทางธรณีวิทยาอย่างหินบนภูเขา ทั้งหมดนี้สามารถกลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สร้างอัตลักษณ์ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
ใช่เลยครับ และข้อมูลของทั้งสองแห่งเนี้ยก็ชวนให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับตัวเอง แล้วมองไปรอบๆตัวเราเหมือนกันนะ ว่าในชุมชน หรือในสภาพแวดล้อมที่เราอยู่อาศัยทุกวันนี้ มันมีทรัพยากร มีภูมิปัญญา หรือมีเรื่องราวอะไรที่ซ่อนอยู่ ที่เราอาจจะมองข้ามมันไปทุกวัน และสามารถนำมาสร้างคุณค่าในรูปแบบเดียวกันนี้ได้บ้าง บางทีของดี หรือโอกาสทางธุรกิจที่เรากำลังตามหา อาจจะอยู่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดไว้มากเลยครับ